นี่ก็เป็นอีกงานนะคะที่แพท พาวเวอร์แพท หรือพริษฐ์บุญทองนุ่ม ได้เดินหน้าใช้ประสบการณ์ที่เคยก้าวพลาดของตัวเองมาเตือนใจคนอื่นๆค่ะ รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ก้าวก้าวพลาดไปแล้วด้วย นี่เป็นงานสร้างฝันผ่านเส้นผมนะคะ งานนี้เนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกคุมความประพฤติที่มีความสามารถในการตัดผมมาประชันฝีมือกันค่ะ เพื่อฝึกฝนทักษะสร้างทางเลือกในการสร้างอาชีพในอนาคตพี่แพทเองมองว่าการจัดงานทำให้ผู้ที่เคยทำผิดพลาดได้มีทักษะเพิ่ม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ เพราะจะทำให้เห็นคุณค่าของตัวเองและสร้างอาชีพได้ค่ะ
มันมีความสำคัญมากนะครับผมเพราะว่าคนเราเนี่ย จะ เขาเรียกรู้จักคุณค่าของตัวเองนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องงานงานต่างๆที่มันจะก่อเกิดอาชีพได้ นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทำให้ผู้ที่ก้าวพลาดนะครับรู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะมี ความสามารถต่างๆอื่นๆนอกเหนือจากเดิมได้อีก นะครับ
หลายปีมานี้เรื่องราวหลังกำแพงเรือนจำได้รับการเผยแพร่อย่างมากนะคะ ยิ่งมีกระแสหนังดังที่มีเนื้อหาเดียวกัน คอนเทนต์ผู้ต้องขังก็เลยยิ่งมีคนสนใจ ผลิตกันออกมามากค่ะ มีตั้งแต่คำศัพท์ในคุก อาหารเมนูเด็ด ไปจนถึงเรื่อง dark ๆที่ก่อนหน้านี้ก็มียูทูบเบอร์ดังรายหนึ่งนะคะทำคอนเทนต์แนวนี้ แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะทีเดียวว่าทำไมไม่ได้คิดถึงกลุ่มผู้ชมที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กและวัยรุ่นเลย สำหรับพี่แพทที่ทำงานร่วมกับอดีตผู้ต้องขังและหน่วยงานรัฐมานาน มองว่าคอนเทนต์เรื่องหลังกำแพงก็เป็นคอนเทนต์แนวหนึ่งในโลกออนไลน์ค่ะ และก็ต้องมองให้แบบเท่าทันด้วยว่าอาจมีการเติมแต่งเพื่อความบันเทิง ดังนั้นวิจารณญาณของผู้ชมเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ แต่สำหรับตัวเองแล้วมองว่าคอนเทนต์ในเชิงสร้างแรงบันดาลใจ บทเรียนจากประสบการณ์ในชีวิตผู้ต้องขังและการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคอนเทนต์ที่สร้างประโยชน์ได้จริงค่ะ
คือคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะครับเราก็ต้องต้องมองให้เป็นคอนเทนต์นั่นแหละ นะครับเพราะว่าอาจจะมีการแต่งเติมหรือใส่สีสันให้มันดูตื่นเต้น ดูน่าสนใจ นะครับในในโลกของสื่อหรือว่าในโซเชียลปัจจุบันคนที่เสพสื่อหรือว่าน้องๆเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องแยกแยะด้วยนะครับอันไหนที่ที่เป็นความรุนแรงอันไหนที่เป็นความประพฤติที่ จะก่อเกิดปัญหาให้กับตัวเองแล้วก็สังคมคนรอบข้างนะครับก็อย่าไปเลียนแบบนะครับแล้วก็เลือกเอาจุดที่มันเป็นข้อเตือนใจกับเราเลือกเอาจุดที่ที่มันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต นะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตัวเองนะครับมาเป็นแง่มุมในการใช้ชีวิตดีกว่านะครับ
ในจีนก็เพิ่งมีข่าวดังไปนะคะ เป็นเรื่องของอดีตผู้ต้องขังหญิงหน้าตาดีรายหนึ่ง พอเธอพ้นโทษออกมาแล้วเนี่ยก็ทำคอนเทนต์โดยใช้ชีวิตในคุกเป็นจุดขายค่ะ เรื่องนี้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักมาก ทำให้แพลตฟอร์มโดอินค่ะ สั่งแบนช่องของเธอทันที แล้วก็ให้เหตุผลว่าห้ามใช้ประสบการณ์ในเรือนจำหรือการกระทำความผิดทางกฎหมายมาเป็นจุดขายในการสร้างรายได้
ก็ใช้ชีวิตอยู่ข้างในมาร่วมสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันนี้อยากจะมาให้กำลังใจน้อง
สำหรับในบ้านเราอาจไม่ได้มีการควบคุมแบบนี้นะคะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิจารณญาณของผู้ชมนี่แหละค่ะ
ๆนะให้อยู่ตามอำนาจ นะให้มีบทบาทในสังคม
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
ที่ชีวิตที่ตัวเองเคยมีเป็นอย่างนั้นเปิดโลกใหม่
อาจต้องทำงานหนักขึ้นนะคะในการตรวจสอบและให้คำแนะนำกับบุตรหลาน
มีสังคมใหม่ มีทักษะความรู้มีพื้นฐานมีช่องทางการ
ในยุคที่คอนเทนต์คุกเกลื่อนโซเชียลมีเดียค่ะ
เพื่อประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นจากของผู้ต้องขังมากนะครับคนเราเนี่ยพอมีอาชีพที่ที่